September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good.
うん、あなたって変わってるね。
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องปอนคาวี Channel นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Love Live All Star กันเนาะ ก็ในวันนี้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเราไปดูกันเนาะซึ่งมีการอัปเดตที่
うちらのサポートをしてくれて。
เรารู้สึกว่าเป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากๆ <laughs> เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมาเริ่มจากอันแรกจะเป็นการอัปเดตของทางร้านค้าเนาะก็จะมีการวางจำหน่าย Cross ยู อาร์ Aqua แล้วก็ Cross ยู อาร์ Muse เริ่มมาที่ของ Aqua ก่อนเนาะก็จะเป็นการวางจำหน่ายแพ็คที่เราต้องไปซื้อเนาะก็คือในแพ็คเนี้ยถ้าเราล็อกอินเป็นเวลาเก้าวันอ่ะจะได้รับตั๋วกาชาอย่างละหนึ่งใบและในวันที่สิบอ่ะจะได้ตั๋วกาชาการันตี ยู อาร์ ของ Aqua เนาะส่วนอีกอันนึงจะเป็นของมิวก็จะคล้ายๆกันก็คือคอร์ส ยู อาร์ มิวเนี่ยจะมีวางจำหน่ายในร้านค้าเนาะเมื่อเราซื้อแล้วอะเพียงล็อกอินทุกวันเป็นเวลาเก้าวันก็จะได้ตั๋วกาชาธรรมดาหนึ่งใบวันละใบเนาะแล้วก็ในวันที่สิบอะจะได้รับตั๋วกาชาการันตี ยู อาร์ ของมิวด้วยนี่คือการอัปเดตแล้วก็อีกอันนึงที่มีการอัปเดตอืมเนื้อเรื่องเพิ่มความสนิทของมิวบทที่แปดก็ได้ถูกอัปเดตมาสำหรับตัวละครสควิดอนทั้งเก้าตัวเนาะของมิวก็ถูกอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วใครที่เลเวลความสนิทอยู่ในบทที่แปดแล้วก็ไปอ่านกันได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่ม story ตอนที่สิบเอ็ดจ้าเข้าค่ายสามเหลี่ยมเพื่องาน School Fest ซึ่งอันนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปอ่านได้เพราะว่าบทที่สิบด่านสุดท้ายยังไม่ผ่านสักทีซึ่งถ้าใครผ่านแล้วก็สามารถมา spoil เราได้นะตอนนี้และตอนนี้ก็มีการเคลียร์ stage ตอนที่สิบเอ็ดแล้วสามารถเล่นเพลงใหม่ด้านล่างนี้ในการเล่นเพลงทั่วไปได้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะว่าเป็นเพลงอะไรซึ่งเป็นสองเพลงนี้แหละที่อัปเดตมาให้เล่นกันใน story นี้โอเคแล้วก็การอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ Love Live ก็ได้มาอีกครั้งนะจ๊ะก็คือการอัปเดตไม่ใช่นี้สิกลับ <laughs> อันนี้จ้า All Star Fest มาอีกแล้วจ้าทุกคน All Star Fest สิ้นเดือนก็จะมาเนาะสำหรับ Love Live All Star ซึ่งมีตัวละครอัปเดตมาใหม่ทั้งหมดสี่ตัวคือ ยู อาร์ สองตัวแล้วก็ เอส อาร์ สองใบเนาะอุ้ยเลยโดยนอกจากนี้เมื่อหมุนกาชาสิบครั้งจะการันตี เอส อาร์ Squidon หนึ่งใบด้วยแล้วเมื่อหมุนกาชาหนึ่งครั้งและกาชาสิบครั้งเนี่ยจะได้รับ Shiny Quartz สีเหลืองด้วยเนาะก็เรามาที่ดูสคูไอดอลกันดีกว่าเนาะ นี่อะไรอะ costume อ๋อ costume ของนิจิมาแล้ว costume ใหม่ของนิจิเนาะระดับ เอส อาร์ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็น costume แบบไหน มาดูที่ระดับ ยู อาร์ กันก่อนเนาะก็คือซาวะ ยาซาวะนิโกะซังซึ่งนางมาในชุดของนางฟ้า อุ้ยน่ารักมากเลยนิโกะนิโกะนิโกะนี่ โดยท่าพิเศษของนางจะเป็นการฟื้นฟู stamina สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก stamina ของตัวเองเนาะเอกลักษณ์เจนประมาณนี้เลย โดยตัวละครนี้สำหรับเราก็ เป็นสาย support ที่ดีน่าจะดีตัวหนึ่งเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตัวที่อยู่ใน ตู้กาชาเฟสเนี่ยดีทุกตัวสมควรเก็บ เนาะก็น่าจะดีมากๆเลยแหละใช่ ต่อมาตัวละครระดับ S เอ้ย ยู อาร์ เนาะจะเป็นเอมม่าเวอร์เดนเป็นสกูไอดอลของนิจิอีกตัวหนึ่งที่มีการอัปเดต ยู อาร์ มาแล้วจ้าก็คือตอนนี้มีประมาณสามตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ในตัวนี้จากการที่ไปดูมา เห็นหลายๆคนบอกว่าตัวนี้ใน ในทางเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะเป็นตัวที่มี skill แรงที่สุด เป็นสกูไอดอลที่ดีที่สุดหนึ่งในใบที่ดีที่สุดของทาง เซิร์ฟญี่ปุ่นใช่โดยท่าพิเศษของนางก็จะได้รับ เอส พี เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก เอส พี สูงสุดเนาะเอกลักษณ์เป็นประมาณนี้ ซึ่งหลายๆคนบอกนะว่าตัวนางตัวเนี้ย ยู อาร์ Emma เนี่ยดีมากในเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เราไปดูมาเนาะก็ ถ้าใครเป็น main เอมม่าและคิดว่าจะทำแต้มดีๆก็อย่าลืมไปสุ่มหานางเนาะ แล้วก็ระดับ เอส อาร์ ซึ่งอันนี้เขาบอกเป็นชุดใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาเนาะมาเริ่มที่นากาสึคาซึมิ โดยถ้าพี่ท่าพิเศษของนางก็จะรับ เอส พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เอส พี สูงสุดเอกลักษณ์จะเป็นประมาณนี้ โดยชุดนี้ก็จะเป็นชุดในแบบ rainbow เนาะ rainbow สีรุ้ง ก็มาในธีมของสีรุ้ง rainbow เนาะสำหรับนิจิในเซตนี้ ต่อมาก็เป็น เอส อาร์ ของเทโนจิรินะ ก็ท่าพิเศษของนางจะเป็นเพิ่ม Append สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงห้าโน้ตเอกเอกลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็ชุดก็จะเป็นสไตล์เดียวกันก็คือ rainbow เนาะน่ารักน่ารัก rainbow ใช่ rainbow เป็นสายรุ้งน่ารักน่ารักเนาะ ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับการอัปเดตเนาะเดี๋ยวเราไปดูตู้กันดีกว่า ตู้ ก็ตู้กาชาเฟสเนี่ยก็มีสุ่มตั้งแต่สิ้นเดือนถึงประมาณวันที่ห้าที่หกเนาะของเดือนถัดไป ก็อย่าลืมมาสุ่มกันเนาะโดยที่การสุ่มก็มีสามรูปแบบเหมือนเดิมจ้าโดยรูปแบบแรกจะเป็นการสุ่มโดยใช้ star เสียเงินเนาะสิบ star สุ่มทั้งหมดหนึ่งครั้งโดยจำกัดวันละหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็สุ่มแบบที่สองก็จะเป็น star ฟรี ห้าสิบ star เนาะสุ่มทั้งหมดหนึ่งครั้งแล้วก็สุ่มแบบที่สามจะเป็นสุ่มกาชาสิบครั้งใช้ star ฟรีห้าร้อย star เนาะโดยอันนี้ก็จะการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบขึ้นไปด้วยก็ จากตัวละครที่เราไปดูมาก็มีเอมม่านี่แหละที่ดีที่สุดที่หลายๆคนบอกที่ไปดูมาและชุดนางก็สวยมากรวมไปถึงชุดของนิโกะเนี่ยนิโกะคือน่ารักมากนางฟ้าตัวน้อยเลยแหละใช่ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ไม่ได้สุ่มสตาร์เฟสอะเพราะว่า <laughs> สตาร์ไม่พอ ไม่พอด้วย ไม่พอเนาะก็ไม่ได้สุ่มให้ดูกันนะจ๊ะ ขอโทษด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เราด้วยนะ
この袖を振ると
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแก้แจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ก่อนใครเนาะ
<laughs> 夜空を漂ってるみたいでしょ。
สำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า เราเจอกันคลิปหน้าจ้า ดูว่า Event ต่อไปอะไรจะอัปเดตมาเนาะ